สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ รายการที่ดีมีสาระ แต่ทำไมรายการชื่อไร้สาระก็ไม่รู้นะครับ ไร้สาระมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไร้แปลว่าถูกต้องสาระก็สาระเนี่ยนะครับ ผมว่ามันมารวมกันมัวๆตัวๆไป เพราะฉะนั้นเนื้อหาในรายการก็มัวๆตัวๆไป <laughs> ตามสไตล์ของผมนะครับอ้าววันนี้ เรามาคุยกันเรื่องกรรไกรดีกว่าครับ ผมเปิดวิกิพีเดียมาปุ๊บใครเคยเปิดวิกิพีเดียคำว่ากรรไกรบ้างยกมือขึ้นผมว่าไม่มีอะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า scissor นะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับตัดวัสดุบางๆโดยใช้แรงกดเล็กน้อยมันเป็นการคิดค้นทาง mechanic ของคนสมัยโบราณนะครับในการตัดกระดาษแข็งแผ่นโลหะบางๆอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะของกรรไกรนั้นจะต่างจากมีด เพราะมีใบมีด2อันประกบกันโดยมีจุดศูนย์รวมจุดหมุนตรงกลางร่วมกันนะครับทำให้มีแรงฉีกระหว่างกรรไกร2ด้านนะครับ ประมาณนี้ในภาษาไทยนะภาษาไทยก็จะเรียกบางทีเรียกว่ากรรไกร กันไตกันไตนี่ไม่เคยได้ยินตะไคร้นี่เคยได้ยินตัวในภาษาอังกฤษเรียกคำเดียวว่า scissor นะครับ แต่ในอุตสาหกรรม เรียกกรรไกรที่มีความยาวมากกว่า15เซนติเมตรว่า shear ครับนี่ความรู้ใหม่เป็นไง15เซนประมาณไหนวะพี่ กางนิ้วไปคืบหนึ่งอ่ะคืบหนึ่งนั่นคือ20เซนนะครับกางนิ้วไปกางนิ้วไงอ่ะคือเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งแยกออกจากกันให้มากที่สุดของผมนะมันคือ20เซนนะครับแบ่งออกเป็น4ส่วนตุ๊ดๆๆหักออก1ส่วนก็คือ15เซน ความยาวประมาณนั้นอ่ะ ก็จะเรียกว่า shear แต่ที่นิยมเรียกในประเทศไทยก็เรียกว่ากรรไกรนะครับ ในทางกลศาสตร์ ถือว่ากรรไกรเป็นคานคู่1ชั้น first class level นะครับซึ่งมีหมุดตรงกลางทำหน้าที่เป็นจุดหมุนนั่นเองอ่ะมันก็จะมีแรงตัดหน่อยแรงเชียร์นะครับนั้นเป็นเรื่องของกลศาสตร์แล้วกันเนาะเอาพอคร่าวๆแล้วกันมานั่งคุย กรรไกรกันบ้างดีกว่าคุยกันแบบสนุกสนุกนะครับ กรรไกรพิเศษเช่นกรรไกรตัดเหล็ก bolt cutter สำหรับงานกู้ภัยจะมีปากสั้นและด้ามยาวเพื่อวัสดุที่ถูกตัดใกล้จุดหมุนมากที่สุดนั่นเองกรรไกรที่ตัดเหล็กใช้ก่อสร้าง bar cutter สำหรับงานก่อสร้างต่างๆที่ใช้เฉพาะไซต์งานที่ไม่มีไฟฟ้าทำงานโดยแรงกลจะใช้มือโยกเอาหรือเครื่องตัดแผ่นเหล็กหรือว่า shearing machine ก็ได้ครับเป็นเครื่องที่มีอุปกรณ์อะไรของมันนะตามนั้นแหละนะครับเราไม่ได้มาคุยกันเรื่องนั้นเราคุยแค่กรรไกรนะครับแล้วมันพัฒนาไปไกลมากในอุตสาหกรรมก็มีครับทางการแพทย์หรือการใช้งานทั่วไปนะครับมันใช้หลักของ Torque นะครับโมเมนต์อะไรเงี้ยนะ ประวัติ กรรไกรเนี่ยเขาประดิษฐ์ขึ้นมาราว 1,500 ก่อนคริสตกาลในยุคอียิปต์โบราณนะครับ มีรูปร่างยาวโดยมีจุดเชื่อมที่ด้านท้าย กรรไกร ด้ามตัดไขว้แบบปัจจุบันคิดค้นในราวพ.ศ. 643 โอ้โหยุคนั้นไกลมากฮะแล้วผมก็มาไกลด้วยฮะไปไหนก็ไม่รู้รายการผมก็เป็นเงี้ยฮะหยิบอะไรมาได้ผมก็หยิบมาฮะพูดไปเรื่อยๆครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่รีบฮะใช้ชีวิตสบายๆนะครับถ้าคนใช้ชีวิตเร่งรีบเนี่ย ดูคลิปผมแล้วจะไม่ได้อะไรครับ แล้วคนที่ใช้ชีวิตสบายๆแล้วดูคลิปเองเป็นไงมันก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันนะ <laughs> ดูไปเรื่อยๆครับ วันนี้เราก็มีสินค้ามาโม้ให้ฟังนะครับรายการของผมมันเป็น performance clip นะผมพูดไปเรื่อยนะครับส่วนราคาสินค้าถ้าสนใจ ขอบคุณมากครับถ้าสั่งซื้อเข้ามาราคาจะอยู่ด้านล่างราคาข้างล่างเป็นราคาต่ำที่สุดเท่าที่ผมจะขายได้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นราคาที่ขายในออนไลน์นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ราคาอยู่ข้างล่างถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ผมนี่เป็นราคาต่ำที่สุดที่ทำได้แล้วนะครับเพราะว่าช่องทางทางออนไลน์เนี่ยต้นทุนมันไม่สูงเท่าหน้าร้าน แต่ถ้าคุณต้องการจะไปซื้อที่หน้าร้านสมมติคุณดูทาง YouTube มาปุ๊บเนี่ยแล้วเฮ้ยอยากไปซื้อที่หน้าร้านมาพี่ ผมขอราคาในออนไลน์ได้ไหมได้ครับเพราะคุณเป็นคนมาจากออนไลน์โทรติดต่อผมไม่ได้เลยแล้วก็ถ้าอยากจะดูสินค้าหน้าร้านหรืออยากจะมาซื้อไม่มั่นใจว่าร้านมีตัวตนหรือไม่ผมจะขายคุณในราคาของ YouTube เลยครับในหน้าร้านราคาหน้าร้านสินค้าบางอย่างอาจจะไม่เท่ากันต้องยอมรับว่าราคาหน้าร้านมันอาจจะแพงกว่าเพราะมีต้นทุนค่าเช่าต้นทุนค่าแรงหลายๆอย่างเยอะแยะมากมายครับ ผมก็เลยมาทำคลิปออนไลน์เพื่อลดต้นทุนสินค้าให้มันต่ำลงสำหรับคนที่ดูทางออนไลน์แล้วมั่นใจในตัวผมนะครับหรือในตัวของร้านในตัวสินค้าแล้วก็สั่งซื้อกันเข้ามาโอเคนอกเรื่องไปไกลละวันนี้ผมมีสินค้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะ สินค้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงคือสินค้าแบรนด์ญี่ปุ่นสินค้าแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยที่ผมมีในมือ มันจะมีสินค้าบางอย่างที่ made in Japan เลยครับผลิตที่ Japan ด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์แบรนด์ของญี่ปุ่นแต่ว่าไป made in China ไม่แปลกนะครับเพราะว่าหลักการผลิตในการโยกย้ายแรงงานไปที่ที่ต้นทุนต่ำกว่านะครับ กรรไกรชิ้นนี้ made in China นะครับมันก็จะทำให้ราคาสินค้าต่ำลงมาด้วยในขณะที่คุณภาพยังคุณภาพแบบญี่ปุ่น ผมก็คัดสรรสินค้ามานะครับเป็นกรรไกรที่ผมดูแล้วเฮ้ยมันมีประโยชน์ดีอะมันใช้ได้นะครับผมจะชอบสินค้านำเสนอสินค้าอะไรประมาณนี้แพคเกจจิ้งมาปั๊บ เห็นเลยว่ามันเป็นกรรไกรแบบกรรไกรพกนี่มีหัวเสียบด้วย นะครับ มีมาทั้งหมด3สี คือสีขาวสีชมพูแล้วก็สีเขาเรียกสีอะไรวะ สีฟ้า ถ้าตัดกระดาษเนี่ย ต้องใช้กรรไกร แต่ถ้าจะตัดใจ ต้องใช้อะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกมุกควายมาก ต้องใช้เวลา นะครับ สาราคนเศร้าไหมวันนี้ วันนี้เหมือนอารมณ์ดีดีดมาสมควรนะครับ อ่ะเนื่องจาก ได้ที่เก็บเสียงใหม่แล้วเสียงจะดังขึ้น <laughs> นะโง่อยู่ตั้งนานกว่าจะหายโง่ได้ พลิกมาด้านหลัง แน่นอนนะผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกสิ่งที่ผมอ่านออกคือด้านบนก็จะเขียนว่า stick type scissor scissor แปลว่ากรรไกรนี่มาแล้วมันก็จะมี instruction ให้ดูนะครับ สินค้าของญี่ปุ่นเนี่ยสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าเขาจะมีรูปมากำกับเสมอเลยเพื่อป้องกันว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าอ่านไม่ออกก็ดูรูปก็น่าจะเข้าใจมั้ง ก็เหมือนแบบดึงหัวมาแป๊บเลื่อนล็อกแล้วมันก็จะกรรไกรทำงานได้เวลาเก็บก็ เลื่อนตุ๊บดันเข้าไปทำให้ล็อกขากรรไกรครับ ตรงคอกรรไกรมันน่าจะมีสปริงนะครับ ส่วนลงมาข้างล่างนะครับจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า Made in China นะครับ SH3933 ทีนี้ผมบอกนิดนึง สินค้าที่มีคุณภาพมากๆนะสินค้าที่แบบค่อนข้างจะมีคุณภาพอยู่ในระดับมาตรฐานที่อาจจะมีพวก ISO อะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดจะลงประเทศผู้ผลิตครับ เพื่ออะไร เพื่อในการ สืบค้นในการนำเสนอสินค้าในการ PR ด้วยในการสอบกลับนะว่าสินค้าช่วงนี้ทำที่ไหนผลิตยังไงแพคเกจจิ้งก็จะลงไว้หมดฮะบาร์โค้ดนี่คือสินค้าที่มีคุณภาพมั่นใจได้วิธีดูอย่างนี้นะครับอ้าวแล้วสินค้าที่ไม่ลงอย่างนี้ไม่มีคุณภาพเหรอ ไม่ใช่ครับ สินค้าที่ไม่ได้ลงแบบนี้เช่นไม่ได้ลงประเทศผู้ผลิตไม่ได้ลงรายละเอียดสินค้าอาจจะมีเหตุผลบางประการครับเช่นเขาอาจจะไม่อยากเปิดเผยตัวเองครับว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย คือแบบ เอาพูดง่ายๆอาจจะหลบภาษีครับ เขาไม่อยากให้ไปตามเจอว่าโรงงานเขาอยู่ที่ไหนแต่เขาทำของดีนะก็มีนะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ต้องเปิดเผย ถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็พร้อมไม่ตรวจสอบได้นะครับก็เป็นเรื่องปกติก็สินค้าคุณภาพเขาจะต้องตรวจสอบได้ครับดูจากอุปกรณ์รอบๆตัวคุณแล้วครับลองหยิบดูฮะเขาจะมี วันที่ผลิตประเทศผู้ผลิตผู้นำเข้าผู้ส่งออกก็จะมีหมดนั่นคือสินค้าที่มีคุณภาพแล้วเขากล้าเปิดหน้าคุยกันโอเคไปไกลแล้ว SH3933 น่าจะเป็นรุ่นของมันนะครับ SH นี่มันน่าจะย่อมาจากเชียร์แล้ววะช่างมัน ข้างล่างผมอ่านตัวเลขออกนะ128 x 16 x 15มิลลิเมตรเป็น dimension ของสินค้าตัวนี้ครับ ABS น่าจะเป็นพลาสติก ABS นะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยไปตามกัน part หลังแล้วกันเนาะพลาสติก ABS มันคืออะไรนะครับวันนี้ ทำมาแค่เรื่องกรรไกรนะดูไปเรื่อยๆนะครับ กรรไกรตัวนี้มันก็จะใช้ในการเหน็บกับแขนเสื้อได้ สมมุติว่าคุณเป็นช่างแล้วกันเอาส่วนใหญ่แล้วกันที่เขาเป็นช่างเนี่ย ที่เสื้อที่ช็อปมันจะมีที่เหน็บไฟฉายปากกาเหน็บกรรไกรเพิ่มอีกอันไหมเผื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้งานเล็กๆนะครับ ก็ลองดูก็เหน็บแขนเสื้อดูก็ เขาท่าดีเหมือนกัน ความยาวมันก็ประมาณ dimension ที่เขาบอกไว้เมื่อกี้หรือประมาณ ถ่าน 3A 2 ก้อนมาต่อกัน ไฟฉายของเราที่มีความยาวขนาดนี้เราก็มีขายนะครับ ของ Nitecore ก็มีหรือของที่เป็น OEM ก็มีครับ เดี๋ยวผมจะลองทำ ลองเปิดปิดมาให้ดูแล้วกัน เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญกัน ผมก็รำคาญตัวเองเหมือนกันนะ เดี๋ยวเปิดปิดตัวเองให้ดู ผมก็หยิบคลิปออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ดึงมันออกด้วยนิ้วนะ ผมพยายามทำงานมือเดียวนะ ใช้มือซ้ายด้วย งัดออกมาเห็นไหม นี่กรรไกรอย่างนี้ หัวโป้งกดอย่างนี้ ทีนี้ผมจะพยายามเก็บมันด้วยมือเดียวครับ เพราะอีกมือนึงผมถ่ายวิดีโออยู่ ดูดิว่ามันจะทำได้ไหม ทำได้แล้ว กระเถือกกระเถือกเข้าไปครับ มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดี ผมว่ามันต้องทำได้ดีกว่านี้ เอาลองใหม่ฮะ ดึงออกมา ไอตอนเปิดไม่ยากครับ ดึงมันลง ขาก็จะงอกมา ไอตอนปิดนี่แหละ ลองกลับด้านดู เอานิ้วชี้กด นิ้วโป้งดัน มันก็ดันแบบ เหมือนเอานิ้วโป้งดันไปด้านข้างเห็นไหม มันทำยากครับ ต้องลองใหม่ฮะ เพื่อนๆอาจจะสนใจซื้อไปเล่นแบบผมก็ได้นะ เอานิ้วกลางช่วยดึงเนี่ย ได้ไหมวะ ยากยาก ยาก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  พยายามและมือเดียว ต้องทำให้ได้ครับ ต้องทำให้ได้ แม่ ได้ละ เอาลองอีกที รู้แล้ว เอานิ้วกลางดันคัดข้างอะ เอานิ้วชี้กด คือไอตอนเปิดอะนะ มันมีวิธีเปิดโอเคมา แต่ไอตอนเก็บเนี่ยมันไม่มีวิธีเก็บ ผมก็เลยต้องคิดของผมเอาเอง นะครับ แล้วก็ร่วมกับว่างครับ มันว่าง ผมต้องทำให้ได้ มันจะต้องมีวิธีดิวะ เมื่อกี้ยังทำได้เลย นะ ลองงัดออกมาครับ นะ ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ นี่น่าจะเป็นวิธีที่ น่าจะดีที่สุดละ นะครับ แต่อย่างที่ว่าฮะ มันก็คงจะดีไม่สุด ผมก็เลยหาวิธีที่ดีที่สุดมาแล้วครับ ตามนี้เลย ทำงี้ครับ จะเก็บใช่ไหม เอาคมเข้าตัวครับ กดนิ้วโป้งกดนิ้วที่โดดลง ไม่เป็นไง ทำซ้ำฮะ ถ้ามันดีต้องทำซ้ำได้ครับ โชว์ได้ กดลง เวลาเก็บ กดแงบ หันนี่เข้าตัว นิ้วโป้งกด นิ้วชี้กดลง ล็อก เรียบร้อย ทำได้ละ เโอเคไหมครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆซื้อไปแล้วอยากเก็บมือเดียวผมทำ test มาให้แล้วว่าเฮ้ยวิธีนี้แม่ง work ว่าแล้วไอ้ปลายกรรไกรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคมมากนะไม่ต้องห่วงหันเข้าตัวนะครับแล้วก็ทำตามที่ผมทำเนี่ยแล้วก็เก็บก็เท่ดีเหมือนกัน เหมาะสำหรับใช้งานมือเดียวก็สรุปได้แล้วว่าไอ้กรรไกรเนี่ยมันใช้งานมือเดียวได้ผมลองทำดูละนี่จากการเล่นครั้งแรกนะลองแกะๆเก่าๆดูก็หาวิธีทำแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆต้องทำได้มันง่ายกว่าผมได้อีกแหละ นะโดยใช้มือเดียวอันนี้ผมใช้มือซ้ายในการทำมือขวาในการถ่ายงานนะครับวันนี้เราก็มากับ กรรไกรฮะ กรรไกรญี่ปุ่น สนุกสนุกราคาไม่แพงเลยครับซื้อพอไปซื้อไปเล่นกันได้และ ค่อนข้างมั่นใจนะว่าไม่ค่อยมีใครขายหรอกครับไอสินค้ารูปร่างหน้าตาประมาณนี้ถ้าสนใจงานประเภทแบบนี้งานแปลกๆงานที่เขาออกแบบมาความคิดสร้างสรรค์สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น มีขายที่ผมลองติดตามดูนะครับไรท์สาระกับครูแว่น วันนี้ก็สวัสดีครับ